สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้เราก็จะอยู่กับเกม JUMP Assemble นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว ROV นั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครจาก Jump นะครับ อย่างพวก One Piece Naruto อะไรประมาณนี้แล้วกันนะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยดูจากช่องอื่นแล้วนะแต่ผมเพิ่งมาทำคลิปนะครับ เพราะว่ารอบก่อนมันรับมาเป็นโค้ด beta นะ 1,000 คนนะ ผมไม่ได้นะ ตอนนี้ผมก็ได้มาเด็ดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้ description ให้นะครับ อันนี้เป็นกราฟิกในเกมนะ ซึ่ง ROV จะไม่มีทางเป็นอย่างนี้แน่นอนครับมันเดินในล็อบบี้อย่างเงี้ย แต่ว่าจะกระตุกหน่อยนะครับ แล้วมันก็อยู่ในเซิร์ฟต่างประเทศมั้ง มันก็เลยดู lag ๆ แล้วก็ยังไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ อาจจะต้องรอการปรับจูนสักเล็กน้อยนะ ตอนนี้เหมือนให้เราไปทำ tutorial นะครับ ต้องไปเล่นแมตช์นะ ตัวละครยังไม่รู้อยู่หน้าไหนเลย เพิ่งเล่นได้ตาเดียวนะครับ เป็นแค่เล่นผ่านด่านมานะ อันนี้น่าจะเป็นวรพาสมั้ง
自分の良心に従って人を助ける。
เป็น quest ของวรพาสนะครับ ไอตัวนี้ก็เป็นตัวของในจูจูคัตสึไคเซ็นนะ ก็มีทุกตัวละครมั้งที่เป็นของจำนะครับ นี่ผมได้ลูฟี่มานะครับ
もっと強く。
ตอนแรกมันจะให้เราเลือกพระเอก3ตัวนะ มันจะมีลูฟี่ มีดราก้อนบอลโงกุลตัวหนึ่งไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะจำไม่ได้ละ
俺はワンピースを目指してる。
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกรมั้ง
グランドラインへ入るんだ。
หรืออาจจะเป็นอีกตัวนะครับจำไม่ได้เหมือนกัน นี่มี special คืออะไร
ゴムゴムの
อ๋อ
ギガントアックス。
ติดลิขสิทธิ์มั้ยเนี่ย <laughs> กลัวติดลิขสิทธิ์เสียงภาคของลูฟี่ยังไง
今日は船出日和だな。
ไอ้ยา กราฟิกตอนแรกอาจจะไม่ได้ชัดขนาดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆปรับในเกมแล้วให้เราปัดเกมทิ้งแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาเล่นใหม่นะตอนที่เราปรับภาพนะ เพราะว่าตัวเกมมันจะไม่อัปเดตให้นะครับเราต้องออกเกมแล้วเข้าใหม่นะประมาณนั้น ตัวละครก็อย่างโซโลก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ
新世界突入記念に一杯やるのが楽しみだな。
ไอ้ยา เอาจริงๆนะโมเดลมันก็เท่นะครับ นารุโตะกับตัวนี้
俺の忍道はエロ仙人と同じだ。
ดู special ไหม เฮ้ย ผมไม่เคยดูนารุโตะนะครับ
影分身の術、
อาจจะไม่รู้ตัวละครนะ แต่ว่าพอรู้แบบพวกท่าไม้ตายนะอันนี้ก็
空遁螺旋手裏剣。
กระสุนวงจักรนะ นี่ไง โคตรเจ๋ง
平和ってのがあるなら
อาจจะแหลกๆนะ
俺がそれを掴み取ってやる。
ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ตัวอื่นก็มีกาละเฮ้ยโบอานคอก
ハンコックと
ลองดูไหม special
呼んでくださいまし。
อ๋อ เป็นงูมาเลยนะ นี่โห โดนใจ โดนใจ
命令など聞きとうない。
ซึ่งเป็น mage fighter นะ สายมันก็บอกอยู่ตรงนี้นะ แต่สีตรงนี้อาจจะเป็นเพี้ยนไปหน่อยนะ <laughs> ต้องรอตัวเกมเต็มนั่นแหละ เฮ้ย มีเนซุโกะด้วย อ๋อ ตอนนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ โอเค เฮ้ย น่ารัก เหมือนในอนิเมะเดะเลยนะ ก็แน่แหละ เพราะว่ามันลิขสิทธิ์นะครับ ต่อไปก็ทันจิโร่
このおせんべいおいしいよ。
เหมือนใน RV เลยนะ
食べる？
โมเดลเลย แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับมาลองดู special ดิ
水の呼吸
ยา
銃の型
ปานวาลี
生成ルテン。
เฮ้ย ไม่รู้กระบวนท่าที่เท่าไหร่นะ
敵はどこだ？
ไอ้ยะโคตรเท่ มีตัวอื่นอีกไหมเนี่ย วันนี้จะมาเล่นเกมนะแต่ว่ามาดูตัวละครมานะเฮ้ยเนี่ยมีฮิโซกะนะ แต่สี
僕には答えがあらかじめわかってた。
ผมฮิโซกะไม่แน่ใจว่า มันเพี้ยนไปหรือเปล่าครับเพราะถ้าจะไม่ผิดตอนแรกมันจะผมสีชมพูนะ อาจจะเป็นแบบ เวอร์ชันดั้งเดิมนะ ก็เป็นไปได้นะครับ
僕は変化系、気まぐれで
โคตรเท่นะ
嘘つき。死人には名乗っても意味が。
เพราะว่า Hunter มันจะมี2เวอร์ชันนะเป็นเวอร์ชันแบบ1,900 กว่าๆเนี่ยจำไม่ได้ละแล้วก็มีอีกทีก็ปี 2000 กว่านะ ถ้าจำปีผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นสีตามอนิเมะก่อนนะประมาณนั้นเฮ้ยมีคิโร่ด้วย
俺にだって
ไอ้ยะ
欲しいものくらいある。
เป็น assassin นะครับ ดูดิไอ้ยาโคตรเท่หัวสายฟ้า
幹部。
เห็นว่า Hunter มันจะมี ซีซั่นใหม่นะครับ ก็รอดูกันไปนะครับอนิเมะนะ
俺と遊ばない？
ก็เป็น assassin นะครับมา pro Hunter นี่ มีบอกข้อมูลกับทุกอย่างแล้วมั้งไม่มี skin ด้วยเพิ่งเห็น
俺にだって欲しいものくらいある。
อ๋อ
キルア。
ก็น่าจะมีเกือบทุกตัวมั้งเฮ้ยมีเซนิสึด้วย
俺は誰よりも応援された男。雷の
ไอ้ยา
一の型、
ใครที่ยังไม่ดูซีซั่นล่าสุดนะครับลองไปดูนะภาพโคตรสวยแล้วก็เซนิสึดูจะเก่งขึ้นนะนี่ไม่ได้
霹靂一閃。努力するのは苦手です。
spoil นะ มันจบภาคการฝึกของเสาหลักนะจบไปแล้ว เราดู The Movie เลย เอ้ยมีมัชมาด้วยเหรอ
え、そんなことはないです。
ผมยังดูซีซั่น1ไม่จบเลย <laughs> ใครที่ดูจบแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะ
失われた平和を取り戻すために、
นี่เป็นชอบชูครีมนะ
人筋肉動かしますか。
อะไรจะพังก็ช่างแต่ชูครีมห้ามตกพื้นนะ <laughs> เป็น fighter นะครับ เป็นชื่อก็มัชเฮดนะครับหัวเห็ดหัวเห็ด ก็หลายตัวอยู่มั้ง อันนี้มีกรด้วย
ゴンフリークスだ。
นี่กรฟริก โมเดลก็เท่ๆนะครับประมาณนี้ไป special เป็นไง อ๋อเป็นฉากตอนที่1เลยนะครับ ก็ตกปลานะก่อนจะเป็น hunter นะครับ เจ้าทะเลป่าวะ
俺だ。
<laughs> เป็น fighter นะครับ โอเคเราพอเท่านี้แล้วกันนะถ้าใครอยากมาดูเพิ่มก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะแต่ผมจะมาทำเพิ่มนะ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มันจะเล่นได้ถึงกี่วันนะถ้าคลิปนี้ลงก็อาจจะเหลือไม่กี่วันแล้วแหละก็พยายามตัดให้ทันแล้วกันครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่า มันจะมีโหมดให้เราเลือกนะครับ ในช่วงแรกก็น่าจะมีโหมดนี้แหละ normal นะแล้วก็มี AI แล้วก็มี start loop นะน่าจะเล่นกับเพื่อนได้นะนี่ ไป normal ก็แล้วกัน แมชแรกแล้วนะครับมา ทุกอย่างก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ตอนที่เข้ามาเล่นก็ผมไม่ได้ล็อกอินกับ Google นะก็คือมาเล่นแบบ ID เปล่าๆนั่นแหละเพื่อนๆก็ไม่ต้องล็อกอินก็ได้นะก็เล่นแบบทั่วๆไปครับเพราะยังไงเดี๋ยวมันก็คงรี เซิร์ฟรีตัวละครให้เรานะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ゴムゴムの
ลองเล่นตัวอะไรดีอะ
ス。
มัชไหมอยากเล่นมัชน้องฟรี
今日も平和ですな。
อันนี้ตอนแรกกะจะมาเล่นแบบลูฟี่นะ เดี๋ยวปกคลิปก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ ก็เล่นเป็นมัชนะน่าจะเป็นเลน Dark Slayer นะเลนล่าง ไอ้สัญลักษณ์บางอันผม ไม่แน่ใจว่ามันอยู่เลนไหนนะ อันนี้มีเกียร์ด้วยอันไหนที่มันดีสุดวะ อันสองแล้วกันครับ โอ้ตัวละครฝั่งนั้นก็ได้อยู่นะมีตัวนี้ด้วย พ่อนารูโตะนะไม่รู้ชื่ออะไรมินาโตะมั้งก็มีอะไรไอตัวที่อยู่ในเรื่องบีนะตัวนี้จำไม่ได้ละมีกาลาละด้วยโอเคฝั่งเรามีฟิเซอร์นะได้อยู่ได้อยู่แต่ไม่รู้มันเป็นพวกธาตุอะไรนะ spell ผมก็เอามาผิดเอา heal มานะไม่ได้เอา flicker มาเลยเด็ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเป็นผู้เล่นจริงๆหรือเปล่านะครับลองดูกันแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวตัดไปก่อนแล้วกันนะ
Welcome to All Star Arena.
โอเค เข้ามาแล้ว ภาพสวยขึ้นจริงด้วยเวย
5 seconds till the battle begins.
ตอนแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
Prepare to strike.
โอเค
All troops deployed.
เป็น movement กับ damage เอา damage มาก่อนแล้วกัน ชูครีมชูครีมนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับตั้งค่าให้มัน ไปดูใกล้ๆได้นะนี่ Camera View นี่ครับใกล้ขึ้น โอ้ยกระตุกกระตุก
ありがとう、ケビン、トム。
ตอนนี้ปิงมันอยู่100 กว่านะครับ
僕、頑張る。
อาจจะเป็นที่เซิร์ฟนะแต่ FPS ยังได้อยู่นะ30กว่า เฮ้ยไอ้มาดีมัช
ゴムゴムのギガントライフル。
ถ้าลูฟี่มันจะหายตัวไปแป๊บหนึ่งนะ ชูครีมมาดี มาดีน้อง โอ้ย ถ้าต่อยตีติดสตันก็ดีเลยนะ
First blood.
เราไม่ได้รัดอามอนเลยนะ เก็บ skill ไว้ก่อนเลย เฮ้ยมันตีไปเรื่อยๆได้เกาะด้วย
Executed.
ซื้อรองเท้าด้วยลืมนะลืม โอเค
Our turret is under attack.
อันนี้เป็นยาน ของฟิเซอร์มั้งเนี่ยไอที่เป็นป้อมเนี่ย น่าจะเป็นของฟิเซอร์นะ โอเคนี่ก่อน อาจจะมีการ lag สักหน่อยนึงนะ
ゴムゴムの
มาดี
ライフル。
นี่ไง หนีไปไหนล่ะครับเอาไว้
また死んじまった。
フルマスクルズ魔法。
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
โมตัวอื่นก็ได้อยู่นะครับน่ารักอยู่ เดี๋ยวผมลองปรับภาพลงนะ
An enemy has been slain.
อาจจะเอาแค่ไฮก่อนแล้วกัน
もうこんな時間か。
ลื่นขึ้นนิดหน่อยนะครับมา
プロテイン飲まなきゃ。フルマスクルズ魔法
ซื้อของด้วย
ハリケーンラッシュ。
มาดิ โอ๊บยิงมา <laughs> ไม่ใช่ยิงนะต่อย
Our turret is under attack.
ไอ้เชี่ยปุ๊บปุ๊บมา
Executed.
มาดิครับมาดิครับ
魔法ハリケーンラッシュ。
ไม่รู้บอทหรือคนนะ มาดิ
An enemy has been slain.
skill เราก็กว้างอยู่นะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
An enemy has been slain. An ally has been slain.
โอ้เลนล่างก็ดูจะตึงๆอยู่นั่นนะ สวัสดีมินาโตะ
出しましょう。全力を。
ก็คือ
Killing spree.
อดี เฮ้ย skill มันโคตรเจ๋งเลยว่ะ
お前ら全員地獄行き。
ถ้าใครที่เป็นคนรักอนิเมะนะเกมนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะ ถึง RoV มันจะดูเสถียรมากกว่าก็เถอะ แต่ยังไงเราก็ได้เล่นตัวละครที่เราชอบนะครับในอนิเมะนะ
An enemy has been slain.
เฮ้ยป้อมเลือกเรานี่หว่า
Our turret is under attack.
ต่อยพื้นไปดิ <laughs> ต่อยไม่โดนด้วยเว้ย มา
An ally has been slain.
出しましょう。全力を。
เฮ้ยต่อยไม่โดนมันบินอยู่โอ้โหเสียดายว่ะ
Killing spree.
ฮิวก่อนฮิวก่อน ไปเลยน้อง สู้เขาลูกกี้กี้แล้วนิดเดียว
Your team has destroyed the turret.
สวย
フルマスクルズ魔法
มันเหมือนเป็นฮิวหมู่ที่เอามานะ
ハリケーンラッシュ。
แต่ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ปัญหาคือมันกระตุกนะครับปิงแดงอยู่
フルマスクルズ魔法ハリケーンラッシュ。
กดฮิวได้อันนี้เป็นฮิวปกติมั้ง ปิงครับปิง
帰りた。
โอ้ยโอ้ยวาร์ปวาร์ป
An ally has been slain.
フルマスクルズ魔法ハリケーンラッシュ。
Rampage.
โอ้โห โดนผลักเข้าไปในป้อม
Shut down.
บักลูฟี่
An ally has been slain.
ของก็ตามนี้แล้วกันนะ มันเป็นภาษาอังกฤษอะไม่จะแนะนำอะไรดี ก็เลือกกดมาก็ได้ มันก็มีอันนี้คือเซตที่เราเลือกไว้นะ
An enemy has been slain.
แล้วก็มีพวกโจมตีพวกปกตินะ แล้วก็โจมตี mage แล้วก็ป้องกันประมาณนี้ ก็เหมือน RoV แหละครับ แต่แค่
帰りた。
skill ของพวกอุปกรณ์อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะ อันนี้เราไปเลนกลางดีกว่า มาเจอตัว mage มั้ง Let's go let's go ข้างล่างก็ได้อยู่มั้ง
An ally has been slain.
Executed.
แพ้ป้อมยิงเพื่ออะไรมานะ
Executed.
โอเค
Your team has destroyed the turret.
หวัดดีมินาโตะ
Unlimited Physical Mode。
An enemy has been slain.
เฮ้ย
Our turret is under attack.
โอ้ยวาบวาบวาบ
ふん。
มีการวาบนิดหน่อยนะ เอ้ยเพื่อนตีมังกรอยู่ ไม่ใช่มังกรนี่หว่า มันดูเหมือนมังกรนะ
An enemy has been slain.
เอ อมา ลงมาลาดเลย โอเค ต้องได้ละป้อมล่างอะป้อมบนช่างมาก่อนแล้วกันนะ ขี้เกียจไปดูละ
出しましょう。
我慢比べしよっか。
An enemy has been slain.
Killing spree.
จบล่างได้ป่าวะ
Your team has destroyed the turret.
จะมีการกระตุกสักเล็กน้อยนะครับมาปล่อยเพื่อนเราตีไปนะ
Rampage.
เออช่วยได้อยู่
蒼天機種。
โอ้ย
フルマスクルズ魔法。
โหป้อมมาเลือกเรานะ
Executed.
ไอ้บาเรียนี่มันกันนะนี่นะวะ
Your team has destroyed the turret.
มันเล่นตามอนิเมะเลยนะ
Dominating.
มันจะกัน damage นะฮะ
説教は終わりかよ。
スーレージュ。
An enemy has been slain.
โหโดนแฮนค็อกลาดแล้วกระตุกด้วย แล้วไงมันลงมาเยอะจังวะ
帰りたい。
An enemy has been slain.
Rampage.
โอ้กระตุกกระตุก
誰かに必要とされたがってた。
จริงๆปิงนะตอนนี้
Your team has destroyed the turret.
ハリケーンラッシュ。出しましょう。全力を。
โอ้โหไม่ถึงนิดเดียวเอง
フルマスクルズ魔法。
เสียดายวะ
ハリケーンラッシュ。
โอ้ยลงมาเยอะจังอะว้าวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ มานาหมด มันลงมาเยอะจริงๆนะเลนบนไม่มีใครไปเลย เดี๋ยวไปเลนกลางดีกว่านะ
An enemy has been slain.
もうこんな時間か。
น่าจะเป็นชัยชนะสำหรับเรานะครับ
プロテイン飲まなきゃ。
Executed.
OR Hancock โดนป้อมยิงตาย
An enemy has been slain.
ฮัลโหล <laughs> จะบอดก็เกินเนี่ย
An ally has been slain. Monster kill!
筋肉に栄養を与える。
เรฟิเซอร์
それも立派なトレーニングです。フルマスクルズ魔法。
โอ้โหป้อมเลือกผม
ハリケーンラッシュ。
มานี่มานี่
お前ら全員。
Your team has destroyed the turret.
Dominating.
フルマスクルズ魔法ハリケーンラッシュ
โอเคครับ
An ally has been slain.
มันมีอาการปิงสักหน่อยหนึ่งนะ แต่ตอนที่เล่นรอบแรกมันไม่ปิงนะน่าจะเป็นที่สัญญาณเน็ตนะ กาลาลานี่ก็น่ารำคาญอยู่นะ
お前ら全員地獄行き。
Killing spree.
Double kill. Monster kill.
必要とされる存在になれたのだろうか。
Our turret is under attack.
เออ อาจจะเงียบๆไปนะครับขอไปด้วยโอ้ยมันรอดดีอะอะไรวะ ไปเลยมัช
Dominating.
มันมัชชุง
Your team has destroyed the turret.
เอ อ
Shut down.
ต้องไปดันบนแล้วล่ะ
お前ら全員地獄行き。
ซ่อนก่อนซ่อนก่อน จัดการกระละดิได้ปะ
フルマスクルズ魔法アンリミテッドフィジカルモード。
เออมาดิเอ้ยมันอยู่ในหิน
フルマスクルズ魔法ハリケーンラッシュ。
อยู่ในหิน
フルマスクルズ魔法
Godlike.
誰かに必要とされる存在になれたの
ハリケーンラッシュ。
ゴムゴムのライフル。
だ。
比べしよっか。
Legendary.
มาดิครับโอ้ จบบนได้มั้งมีคลิปอยู่
An enemy has been slain. Your team has destroyed the turret.
โอ้โหมันหลบไปก่อนไหม
Monster kill.
จะได้เลยติว่า
An ally has been slain.
ゴムゴムの
Legendary.
รีคอเวอร์ก่อนนะ เฮ้ยมินาโตะมาดิ
フルマスクルズ魔法
แอสซัสซินนะมันบางมากเลยตัวนั้นนะ
ハリケーンラッシュ。
จบได้แล้วจบได้แล้ว ตีป้อมดีครับตีป้อมตีป้อม
An enemy has been slain.
โอเคชนะ โอ้20 นาทีเลยเหรออาทิตย์มานะ นี่ครับยานฟิลเตอร์แตกครับไอ้สุดยอด
Victory.
ก็ถ้ามันลื่นมันจะสนุกกว่านี้นะ victory นะครับ นะมาชุง อย่างหล่อเท่
今日も平和。
ですね。
<laughs> เสียดายซุ่มซ่ามไปหน่อย นี่ ของแท้ชูครีมห้ามลงพื้นนี่ไง low FPS นะ ต้องปรับต่ำลงมาหรอ ไม่แน่ใจนะ โอเค น่าจะเปิดโหมด rank นี่ไง rank mode เปิดแล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ starter นะ เขาเรียกว่าอะไรระดับเริ่มต้นอ่ะอันนี้อ่านไม่ออกนะครับโอเคก็ภาพดูต่ำลงไปนะ เพราะว่ามันเหมือนปรับให้เรานะ ตั้งค่าอยู่ตรงนี้นะครับด้านทางด้านซ้ายล่างนะ ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีจีนกับอังกฤษนะ กราฟิกเห็นไหมปรับต่ำมาเลย น่าจะ FPS ตกนะครับ แต่ความจริงไม่ใช่นะ เป็นที่สัญญาณเน็ตนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม JUMP Assemble นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะ ใครอยากเล่นเกมนี้ต่อหรืออยากให้เล่นตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเกมต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน ฝากกดไลค์ด้วยนะ